กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม zheewas วันนี้วันอะไร วันอาทิตย์นะครับอืม ตามบอร์ดเลยนะครับ เข็มขัดสั้นวันอาทิตย์ ก็เป็นรายการที่มาจาก subreddit นะครับ unexpected ที่แปลว่า เข็มขัดสั้นคาดไม่ถึงนั่นแหละ โอเค week นี้จะเป็นยังไงนะครับ part นี้จะสนุกเท่า part ก่อนหรือไม่ปะอ่าโดราดอร่า asking for food นะครับอืมทำไมจะพูดเลียนแบบอีเด็กดอกดอลลาร์เหรอหรือยังไง
Hola, soy Dora.
โอ้โหเฮียเสียงเลย
Can you say puedes hacerme un sándwich?
อ่า อ่าฮะ ขอ แซนด์วิช
That means can you make me a sandwich in Spanish?
อ่า <laughs> โอเค เขาคงแม่น่าจะรำคาญนะ อืม เต็มหน้า อันนี้ผมดูแล้วนะครับ แต่มันก็น่าแชร์อีกครั้งนะ อืม ไม่ ไม่ได้หมายถึงอันนี้นะ หมายถึงอันนี้ข้างหลังอะ <laughs> ฮันแน่ ไม่ ผม ผมไม่ได้มองแบบนั้น ผมมองอันข้างหลัง ไซเบอร์พัง สองพันเจ็ดสิบเจ็ด อืมอ่าโอเค ไซเบอร์พังจริงๆด้วยนะครับ ของแท้ Hugging a friend กอดกัน ว่าแต่ สไปเดอร์แมนกับเดดพูลเหรอว้าวโอเค กวนตีน <laughs> ไม่ มันไม่ไม่ ก็ไม่ unexpected เท่าไหร่นะ มันก็ปกตินะ ส่วนใหญ่เขาก็แกล้งกันแบบนี้นะครับอืม อืม เฮ้ย เฮ้ย โอ้ไม่นะเข้าใจนะครับ เข้าใจ ตู เฮ้ย ยังสูงอ่ะ ผมนึกว่าแบบจะต่ำๆนะ เอาใหม่นะ แล้วหางหมุนเป็นแบบนี้ด้วยนะ ใบพัด ใบพัด เออ สูงสูงสูง หมามันกล้าโดดได้ไงวะ อืม รู้สึกว่าจะมีคนเสียผมนะครับ
Yeah, you got the yummy, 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 yummy.
อ่า อ้าวอ้าว อ้าว
Yeah, you got the yummy.
โอเค <laughs> เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวแปะยังไงให้มันเนียนแบบนี้วะ อ๋อ เข้ามือบังไม่อยู่นะครับ
Yummy, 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 yummy. Yeah, you got the yummy.
โอเค โคตรจีเนียส แบบนี้ น้องได้ของเล่นใหม่ อ่าฮะ โอเค เฮ้ย เท่ดีว่ะ เอาแต่น้องกลัวนะครับ เอาเอาเอาตกลงกลัวหรือตกใจ ผมว่าน่าจะกลัวนะ เอาดีใจแล้ว ผมเข้าใจอยู่นะครับ ไอ้น้องฟันฟานเนี่ย เวลาได้ของเล่นใหม่ที่แบบว่ามันมีเสียงอ่ะ น้องจะกลัวนะครับ อือหือ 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 เรียบร้อย เขาตั้งใจแหละ โอเค อืม เอาเข้าไป เออ เอา นี่ <laughs> พี่กูอีกแล้วเนี่ย อาจารย์อีกแล้วเนี่ย โอ้ มาทุกงาน ทำ เดี๋ยว อย่าบอก จะเกิดอะไรขึ้น อ่าฮะ เออ เออ เอาเล็งมุมดีๆ อ่า เอา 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 อันอย่างนี้หน่อยๆ เออ อาจจะ โอเค มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะ อ่า ข้างล่างเต็มแล้วนะครับ อืม อือหือ โอ้โห เฮ้ย อลังว่ะ โอ้โห ใครสักคนอาจจะมีความฝันนะครับ อยากจะมีงานแต่งแบบนี้ ฮึม อือหือ โอเค กล้ามใหญ่เนี่ย แต่เย็บปักถักร้อย อือหือ
I'm just gonna scooch in right here if you don't mind. Uh, shh.
อืม อืม
We've been trying to contact you regarding your car's extended warranty.
อ่าฮะ เพื่อนรักต่างสายพันธุ์เหรอ หรือยังไง
Grandpa Dave's a magician.
Yep.
Somehow we didn't get kicked out.
อือหือ อือฮึ โอเค ปูด คุณตาจะทำอะไร คุณปู่จะทำอะไร
This guy is a legend.
อือฮะ โอเค โอเค
You have sixty seconds, by the way.
ฮะ โอโอโอเค มันเป็นผ้าเช็ดโต๊ะ โอเค มีมีช้อนส้อมอยู่
Yep.
<laughs> ปู่ ปู่เล่นอะไรเนี่ย คุณปู่เล่นอะไรครับ นะ อ่าตะกี้มื้อเช้านะครับ คราวนี้มามื้อเย็น
Who's out here having dinner? Who could it be?
เฮ้ย
Whose toes are those? Who's that great ape right there?
เอาเอา
Sugriva. Is it dinner time? Is it dinner time? Oh, I think it is.
อืม
I think it is.
อืม อืม เออ เออ <laughs> เฮ้ย แหกปากแล้วตัดจบได้นะอันนี้ เอาแล้วนะครับ มีมหวนคืนสู่วานอนต้องมาแล้วจังหวะนี้ เอาเดอะซิม อือฮะ เออเออเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว บั๊กแหละ ดูออกบั๊กแหละ ไงต่อทีนี้ เออ ไม่มีอะไร เออ บั๊กนะครับ มันบั๊ก เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งดิ อืม ฟรึบ เอาไม่ใช่ เอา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 เฮ้ยเฮ้ย โอเค ตอนแรกคิดว่าคลิปมัน reverse นะครับ แต่ไม่น่าจะใช่นะ โอเค เหมือนชื่อแคปชั่นเลยครับ Oh no wait wait a minute โอเค คลิปงวดนี้สงสัยจะได้ตัดออกบานเลยนะครับ เพราะว่า เอ๊ะทำไม unexpected งวดนี้มีแต่อะไรรุนแรงรุนแรงวะ
I don't understand a thing in this game, bro. This game has done nothing but just confuse me, bro.
อืม
You know what I'm saying?
อืมเขาบอก
It, I just don't understand what's going on.
อืม เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องนะครับกับเกมนี้ เออ เอา อืม เออ เลิกเล่นแม่ง <laughs> เกมนี้อย่าไปหวังอะไรนะครับ มันก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ดันเต้เนี่ย อ่า เดทครั้งแรกนะครับ โอเค อ่า นั่ง อ่า อ่า เอาอ๋อ อ๋อ เพื่อนมาดูนะครับ โอ้ มาให้คำแนะนำด้วย อือ อ่า โอเค เช็ดปาก เช็ดปาก เออ เออ นี่จับมือ จับมือ อ้าว ไม่รู้ อ่า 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 โอเค โอเค นี่ โอเค ได้เรื่อง ได้เรื่อง เยี่ยม แล้วไงต่อ อ่ะ เดี๋ยว Unexpected ของแท้และแน่นอนนะครับอันนี้ ฝ่ายผู้หญิงก็มีเหมือนกัน อือหือ อืม อะไรวะเนี่ย
Have you ever been in love?
I don't think so.
Do you want me to describe it to you?
อือหือ งง โอเคนะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ได้ตัดออกเยอะอีกแล้วนะครับไอ้ วันเสาร์เมามีมก็ตัดออกอย่างเยอะผมอัดไปเกือบยี่สิบนาที <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้าบาย สวัสดีครับเย้